ออกหมายจับลุงพล คดีน้องชมพู่ สาม ข้อหา ศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้อนุมัติหมายจับนายชัยพลวิภา หรือลุงพล ผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ เด็กหญิงอายุ สาม ขวบ ที่บ้านกกอก จังหวัดมุกดาหาร เลขหมายจับที่ ห้าสามทับสองห้าหกสี่ ลงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ใน สาม ข้อหาคือ พรากเด็กไม่เกินอายุ สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป มีรายงานข่าวว่าชุดสืบสวนได้สรุปสำนวน โดยมีหลักฐานสำคัญ เป็นหลักฐานที่พบใกล้จุดพบศพ คือกางเกง รองเท้า เส้นขนสามเส้น ที่ตรวจ ดี เอ็น เอ จนสามารถระบุได้แล้วว่าเป็นของใคร กับเส้นผมของน้องชมพู่ ที่ถูกหั่น สามสิบ เส้น รวมทั้งคำให้การของพยานแวดล้อมทั้ง แปด ราย ที่เข้าเครื่องจับเท็จ และผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ ก่อนนำมาสู่การออกหมายจับดังกล่าว